แล้วไม่ได้เสียเปล่านะครับ เพื่อนได้ทำบุญนะหล่อพระกับทางวัดนะครับ ไม่ได้เสียเปล่าเนาะ ที่อื่นให้รอก่อนนะครับที่อื่นให้รอก่อน สองท่านนี้ขึ้นไปเลยซื้อบัตรแล้วเขาจะไปทำงานแล้ว บัตรทิ้งไว้ที่นี่นะครับน้ำไม่ต้องทิ้งไว้ที่นี่นะครับ ไปเลยครับเชิญเลย
สีเงินนะครับ
เชิญเลยครับเดี๋ยว น้อง
เย้ย
โอ้ อุ้ยไม่ใช่เล่นๆเลยนะเนี่ย อุ้ยไม่ใช่เล่นๆเลยนะเนี่ยอุ้ย
เดินหน้าไปเลยครับเดินหน้าไปเลยเนาะ
อุ้ยไม่ใช่เล่นๆเลยนะเนี่ย อุ้ยเอ้ยเอาจริงอะ
ถือเงินเขาไม่ถือเงิน
อุ้ยขาสั่นนะเนี่ย
ขออนุญาตสีน้ำเงินอย่างเดียวนะครับสีอื่นให้รอนะครับสีอื่นให้รอ
ถ่ายรูปให้หน่อย
หึ ผมอ่านวิดีโออยู่
ยายมาเดี๋ยวถ่ายรูปให้หน่อย เข้ามาใกล้
มาตรงนี้สิ มาตรงกระจก
อุ้ยไม่ธรรมดาเลยเนี่ย
ที่เหลือรอสักครู่นะครับที่เหลือรอสักครู่
อ๋อมันย้อนแสง
ได้ป่ะ
ยายต้องมาอยู่ฝั่งนี้ยายเดินมาสิ
ตามองไม่เห็นนะครับ
ยายหันหน้าไปทางนู้น เฮ้ยไม่โยก นั่งไงเอา ยายเป็นอะไรยังงงอ่ะ เอาถ่ายรูป
สักครู่นะครับ
หนึ่งสอง
ขอดูบัตรนิดนะครับ ไม่ต้องใส่กระเป๋าถือไว้ไม่ต้องใส่กระเป๋า
ช่างภาพครับช่างภาพมาถ่ายให้ดูนะฮะ เฮ้ยลูกมือถึงวันนี้
ขออนุญาตนะครับสีชมพูเชิญด้านในนะครับ สีชมพูนะครับเข้าแถวเรียงไว้นะครับเข้าแถวเรียงไว้ ท่านที่มาใหม่นะครับเลี้ยวซ้ายอย่างเดียวเท่านั้นนะครับมีจำหน่ายบัตรนะครับเครื่องดื่ม ห้องน้ำนะครับ
ถ่ายเห็นจัดจัดจ้า ว่าสะพานกระจกมันเป็นยังไง
เข้าแถวเรียงหนึ่งไว้นะครับสีชมพูนะครับเข้าแถวเรียงหนึ่งไว้ถุงเท้าไม่มีไม่เป็นไรท่านรอนะครับ
แมสออกเลยครับ ถอดแมสออก
สูง
อย่างนี้เลยหนึ่งสอง
มีจำหน่ายบัตรนะครับเครื่องดื่มห้องน้ำสะอาดนะครับ ที่ไหนครับ
เดินเด็ดขาด ในที่สุดกูก็ได้ขึ้นแล้วไป ไปไป
ว่ากลัวความสูงแต่หนูชอบ ต้องลดน้ำหนักเหลือดูตั้งใจไว้เหลือ70 โล
เฮ้ย70 โลนี่ผอมเพรียวเลยนะ
เอามาสิเดี๋ยวความ วันศุกร์กันเลยตะเพียนนะ วัดไอ้นี่ได้เห็นไหม วัดตะแบกอะที่มันเป็นสะพานกระจกอะสะพานกระจกอะ